Dancing with danger, talking to strangers. Don't care where I go, just can't be alone. They'll never know.
Hello this is Kukku สวัสดีค่ะ Kukku เองนะคะ มาเรียนอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นงาน YouTube Week วันที่สองนะคะ ซึ่งเขาจัดสองวัน วันนี้แต่เช้าโทษค่ะโทษค่ะ เขาถ่ายรูปกันอยู่
ก็เดินผ่าเขามาเลย
ก็เดินผ่าเขามาเลย ก็จัดที่ เอฟ ไอ Center นะคะ สวยงามอลังการ วันนี้เราสีแดงทั้งคู่เลยนะ เมื่อวานเราก็สีใกล้กันนะ
เออสีเหลืองวันนี้ก็แดง
วันนี้ก็แดง
แดงหมดเลย
ไม่ได้งาน YouTube ต้องสีแดงใช่ไหม
สีแดงแรงฤทธิ์ส่งท้ายปาร์ตี้ด้วย
มา late อีกแล้ว late เพราะคนนี้ late เพราะคนนี้เลย
สอบการสอบแข่ง
เหมือนเดิมลงทะเบียนนะฮะทำไมวันนี้ใส่สีดำอ่ะ
Kukku Channel นะคะ
ใช่ค่ะ
Kukku Channel ค่ะ
Kukku Channel ค่ะ ไอที่โดนไล่มา
เรากลางถ้าถ้าไหวก็อย่างนี้ก็ได้นะ
นี่วันนี้ได้ใบนี้ เราเจอคนดังด้วยเราเจอคนดัง ไม่ทำอะไรป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คนดังค่ะ
เพราะว่าบังเอิญไปเจอไฟหน้าทางจะซีนอนเพราะว่ามันสูงจนตา
จริงๆผมทำอยู่หลายช่องครับ
อุ้ยหลายช่องเลยเหรอ
ก็จะมีตอนนี้ช่องช่องที่ดูแลกันอยู่ก็จะมีก้านคอคลับครับ ก็น่าจะผ่านตาบ้างแล้วก็มี
ครับ ฮะ
ล่าสุดก็ของพี่โจโจยบอยครับโจยบอยเฉยๆเลยใช่ไหมโจยบอย Channel ครับ
โจอีบอย Channel โจอีบอย Channel ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
แล้วก็ช่องส่วนตัวผมครับเฮฟวี่หกเก้า
ช่องอะไรคะ เฮฟวี่หกเก้า
ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของผม
อ่าโอเคอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
จริงๆแล้วเราอยู่ตรงช่องนู้นนะแต่คือดวงเราจะได้หมอนเราเลยได้อยู่
เอาเหรอ ดีไง
สี่
ดีไงต้องขอบคุณกันคอคลับด้วย
อืมต้องขอบคุณพี่เขา
ไปกินข้าวกันเถอะ
กินข้าวกันค่ะอยากจะเอากระเป๋าฝากไว้ที่นี่มากเลยอ่ะ
For tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone's got his hands all over my body. Yeah, stay out Night, go where the music's loud.
มาอันนี้อีกแล้ว แต่วันนี้ได้นี่ เฮ้ย ได้ถุงผ้า
ตาเขาจับ
ได้ถุงผ้าละ ใส่ลงไปเพิ่มเลย เดี๋ยวใส่ช่องอื่นเล่นต่อ ผมบอกแล้วว่าของ ถุงผ้าก็ยังดีนะ เฮ้ยจริงเหรอ ว้าวโคตรเลิศอ่ะ
เขาใส่ไว้นี่นะ
ได้กระเป๋า
อ่ะเอาไว้นี่
แก้วอ่ะ อยากได้แก้ว อยากได้แก้ว หาอะไรกินแป๊บ คือ YouTube เขาก็มีของเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเลี่ยนขนมปังแล้วอะ กินนี่ดีกว่า เออเอาอันนี้เนาะ
ไม่เห็นอันนี้
อันนี้จ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ถูกกว่าอันนี้เจ๊เจ๊สั่งอันนี้ รวมตัวสั่งนี้ไปแล้ว
เอา เอาชามะนาวค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เริ่มต้นสี่สิบเก้าบาทไม่รู้ชานมมั้งอันนั้นอ่ะ
เอาชามะนาวค่ะ ไซส์ไซส์นี้พอ เดี๋ยวกินไม่ทันค่ะ เอาหวานน้อย นี่ครับ นี่ไงฉันได้แล้ว ฉันได้แล้วของที่ไม่เลี่ยน น้ำยังไม่ได้ เอ้ยเจอคน พี่บอยมา มาอะไรอ่ะ ใช่ใช่ พี่บอยมางานนี้ใช่ไหม
ใช่ แวบๆมา
อ๋อเหรอ หืม ชาเข้มมาก เข้มแบบเข้มเลยอ่ะ <sighs> แต่ก็โอเคเนาะ
ดีกว่าไปไหน
ลิฟยังไม่มา
อืมเมาส์
อืม เดี๋ยวเรารอเข้า gaming content gaming นะคะ
Trying to put this behind me. I still wanna know who's taking you home. For tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone's got his hands all about my body. Stay out all night, go where the music's loud, so I don't have to think about it. I'm begging, please don't play. No more sad songs, no more sad songs.
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Female YouTube นะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าแจกอันนี้ หูฟัง
เลอค่า
หูฟังอะเธอ เป็นหูฟัง YouTube Gaming นะคะ
อืม
ดูฮะ มี มีตรงนี้
ไฮโซดูดีอะถ้ามีโลโก้ตรงนี้จะดูดีมากเลย
นี่ เอ๊ะ นี่ไงมีตรงนี้
มีตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย ส่งตรงจากอเมริกา ดีอ่ะ
ไม่จริงดิจากอเมริกา
อืม <laughs> เขาชิปมา เมื่อกี้ก็พูดอยู่
อ่าชิปปิ้งมา เฮ้ยเขาชิปมาจริง
ประมูลค่ะ ประมูล ไม่ได้ ไม่ให้ อันนี้ไม่ให้
คือสิ่งที่ห่วงที่สุด
Stay out all night, go where the music's loud, so I don't have to think about it. I'm begging, please don't play. No more sad songs.
เราก็จะไปอย่างนี้แหละ ไม่เราเราอยู่ใต้ดินไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้จะเหลือปาร์ตี้ตอนหกโมงเย็นเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วอะ เสร็จแล้ว
ไปหาส้มตำกิน
หิว
ไปกินส้มตำค่ะ
หิวเพราะฉะนั้นเราควรจะไปกิน
ใช่
ซึ่งที่เนี่ยมันมีแต่แบบ มีแต่ของหรูหรา ไม่ใช่หรอก มันดูเลี่ยนๆไงก็ไม่รู้
มันเลี่ยน เพราะว่า
กินขนมปังทั้งวันเลย
ขนมเราอะกินแต่ละชีสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ชีสบราวนี่
แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบ
ทาร์ตไข่เลี่ยนมาก
อยากจะกินอาหารอีสานขึ้นมาทันที <laughs> จุดนี้เราจะไปหาส้มตำกินกันนะคะ
ซกเล็กลาบเลือด
ซึ่ง
ก้อย
เราก็เลยต้องเดิน เอ่อ ข้ามไปที่
ใช่แล้วเราจะไปไหน
ศูนย์สิริกิติ์นะฮะ ไป
โกโก้
<laughs> รถติดมากอะ ทำไมวันนี้รถติดวะ
โกโก้
ศูนย์สิริกิติ์เวลาไม่มีคนนี่แบบ วังเวงมาก ดูแบบ จะมีอะไรให้ฉันกินไหมเนี่ย โย่ <laughs> ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังนั่งรอปาร์ตี้เนาะ เราจะเข้าปาร์ตี้ฉลอง อันนี้ไม่มีบอกเนาะ จะเป็นปาร์ตี้นะคะ ที่ฉลอง หนึ่งแสน Subscribe นะคะ สำหรับช่องที่เกิน หนึ่งแสน Subscribe นั่นเองนะคะ ก็ได้บัตรมาแล้วเรียบร้อย แบบนี้เนาะ Kukku Channel นะฮะ ได้บัตรมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรารอเวลาอยู่ เพราะว่ามันจะหกโมงเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างนั้น เราควรจะเล่นเกมไปด้วย เนื่องจากว่า วันนี้ออกมา วันนี้ออกมาทั้งวันเลย ยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะคะ ก็ต้องเล่นกันบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยคาดว่าจะได้เจอยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ แล้วก็น่าจะเจอ caster หลายๆคนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบคนไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างนะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย หรือว่าชอบให้กูทำแบบนี้นะคะ แบบเป็น vlog มางานต่างๆอะไรแบบนี้เนี่ยรบกวนกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยเพื่อให้แจ้งเตือนเวลาที่พี่กูอัพคลิปนะคะ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะ <laughs> มีความสบายเหมือนอยู่บ้าน ข้างหลังเขาเตรียมตัวเตรียมงานอยู่นะคะ เห็นไหมข้างหลัง เขาเตรียมงานอยู่ ยังไม่ได้ไปเล็งเลยว่ามีอะไรกินบ้าง แต่เรากินมาอิ่มแล้วล่ะ <laughs> งานนี้จะเป็นงานแบบพบปะพบปะปาร์ตี้พบ่ปะนะคะ
ใช กับ creator หลายๆอย่าง
เน้นคุยเน้นคุยกับคนอื่น
เดี๋ยวนะพี่กุ๊กมันจะมีอะไรมันจะไม่เฉพาะเกมอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ มันจะไม่ใช่เฉพาะเกม
มันจะมี
มันจะมีทั้งสาย beauty สาย
อย่าง
travel สายเด็ก สายเกมคือมีเยอะมากที่ที่ครบแสน sub แล้ว
อืมที่ครบแสน ที่เราจะมาปาร์ตี้กัน
คือคนที่แสน sub ขึ้นไปอะเขาจะได้เขาจะได้บัตรเชิญนะคะ
โอเค
เพราะฉะนั้นวันนี้จะค่อนข้างเยอะ เราจะเจอคนค่อนข้างเยอะเนาะ
ที่หลากหลายมาก
Stay out all night, go where the music's loud. No, I don't have to think about it. I'm begging, please don't play. No more sad songs. No more sad songs. No more sad songs. I'm begging, please don't play. No more.
จะโพสโซเชียลอะไรก็แฝงแฮชแท็ก วาย ที หนึ่งร้อย เค ไว้ด้วย
ส้มเหรอคือตอนนี้เล่นเกมอยู่ แล้วแบบวุ่นวายมาก
คนเยอะมาก
วุ่นวายมาก
ช่องหนึ่งพานุวัฒน์นะคะ เคยร่วมงานกับยูทูบท่านอื่น
ซึ่งอันนี้ไม่ทันนะ
มาคนเดียวบอสกีรติ
ที่หนึ่งร้อยคนนะครับตัวลูกโป่งประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแค่นั้นเองนะครับอ่ามา แจกได้เลยนะครับยาวหนึ่งอัน นะครับยาวหนึ่งอัน แล้วก็ มีสีแดงนะครับหนึ่งอันมีสีเหลืองหนึ่งอันนะครับ
มีอันนี้หนึ่งชิ้น
เรากำลังจะทำลูกโป่งอะไรสักอย่าง
ใช่ไหมเอ่ย
จากช่องบอลลูน
สีแดงแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ อ่า
โอเค
อันนึงอันนึงได้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันสักอย่าง
ทีนี้ขอ attention ทุกคนนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณต่อจะพาทำแล้วนะคะถ้าทุกคน
โอเค
เหลืองแบบนี้ยังไม่ได้
กำลังโอเคมาก
ลงเลยครับลงเลยนะครับ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
พร้อมนะครับ
เตรียมตัวฟังคุณต่อบ้างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตกันเนาะตั้งใจดูดีๆนะคะ
พร้อมไหมครับ
เหลืองอันนึง
พร้อมนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้หยิบลูกปกติเราเห็นลูกโป่งนะครับมันจะมีแค่ปากที่เราเป่าเข้าไปถูกต้องไหมครับแต่รุ่นนี้ครับมันมีหางด้วยครับ อ่าอันนี้นะครับ
มีความยากลำบาก
ของมันขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้หยิบลูกสีเหลืองมานะครับแนบที่พุงของเราเองนะครับแนบที่พุงมือซ้ายนะครับให้พวกเราลองชูขึ้นมาอย่างนี้ดูนะครับชูขึ้นมาลองสะบัดดูครับหลุดไหมครับ
อันนี้
เฮ้ยเก่งมาก
ลองสะบัดดูนะคะ
ไหมครับตอนนี้
หมุนได้เลยค่ะ
ไม่มีนะครับเก่งมากขั้นตอนต่อไปนะครับให้หยิบลูกโป่งสีแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับเอาตัวนี้พัน
มีใครไม่ทันไหมคะยกมือได้
เก่งมากครับ
ตอนนี้เราได้อย่างนี้มาแล้วนะ
แล้วนะครับให้วางไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้หยิบลูกโป่งสี
ยังไม่จบยังไม่จบ
นะครับสีขาวยาวขึ้นมา ตอนนี้ผมไม่มีสีขาวมีใครมีสีขาวเหลืออยู่บ้างไหมครับ บิดผิดด้านครับบิดผิดด้านเข้ามาด้านนี้ครับผม
นี้นะคะ
ได้แล้วครับ
เป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะ
เก่งมากครับเก่งมากครับ
อ่าเป็นอย่างนี้เนาะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป
เราอาจจะมีพรสวรรค์ด้านนี้ก็ได้นะ
หน่อยค่ะได้นางฟ้ามาแล้วนะคะ
แฟน
เก่งมากนะคะ
Put this behind me. I still wanna know who's taking you home. For tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone's got it. Hands all about my body. Stay out Night, go where the music's loud, so I don't have to think about it. I'm begging, please don't play. No more sad songs. No more sad songs. No more sad songs. I'm begging, please don't play. No more sad songs. No more sad songs. No more sad songs. I'm begging, please don't play. No more sad songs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 .
จบงานแล้วนะฮะ ว่าวันนี้เราได้ตัวนี้มา นี่คือทำเอง เฮ้ยทำเองอะเก่งปะ ฮัลโหล ตอนนี้งาน YouTube ก็จบแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ออกมาแล้ว พร้อม <laughs> พร้อมของฝากนี่ เราจะเอากลับบ้าน ดูซิว่าจะรอดรถไฟฟ้าหรือเปล่า <laughs> ข้างนอกฝนตก ปะ จะให้เอาเข้าบอกก็ไม่รู้อ่ะ
อืม ไม่เขาก็เดี๋ยวฝากเขาว่าของให้พี่ไว้ค่ะ
คืออุตส่าห์ทำนะ แค่ลูกโป่งเอง ก็ลองดูค่ะ ถ้าไม่ได้ก็
ทิ้ง
ฝากเขาไว้ดูแล กลับบ้านกลับบ้าน
Tonight, I'm gonna get my mind up. It don't care that someone's got it.